สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหากลุ่มในการแชร์ประสบการณ์ความรู้และสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในเกม Clash of Clans Thailand ผมได้มีการสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา ซึ่งใครสนใจสามารถจอยเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันได้นะครับ
สวัสดีครับและสาระนะครับผมวันนี้ก็จะมาอยู่ในซีรีส์ของการดันถ้วยไปตำนานกันเนาะซึ่งผมอะเมื่อซีซั่นที่แล้วตอนแรกก็อัดไว้ประมาณ สองสาม วันแล้วครับแต่พอดีว่าผมไปเที่ยวเนาะไปเที่ยว สามสี่ วันเลยคราวนี้มันอัดไม่ทันนะก็เลยตียาวเลยครับผมก็เลื่อนชั้นมาอยู่อันดับที่เอ่ออยู่เอ่ออัศนีสามสิบสามนะครับผม ซึ่งซีซั่นที่แล้วเนี่ยเหมือนผมจะจบอันดับหนึ่งหนึ่งตัวเนาะแล้วก็อันดับสามหนึ่งตัวนะครับตาเข้าไปดูตามไลฟ์ผมได้เลยนะโอเคเดี๋ยว ซีซั่นนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันนะครับผมจะกลับมาเล่นสายเดิมผมนะอยากรู้ว่าสายเดิมผมมันยังไหวอยู่หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะเกริ่นมาซะนานเลยนะครับผม โอเคครับเป็นปู่เจวอล์ก ลูกไฟแล้วก็เตาไฟนะครับ ได้ไหมจะได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคตอนแรกเราก็เอาเจ๊ตัดตรงนี้ก่อนนะครับเปลี่ยนเป็นรถนี้รอไว้ก่อนเลย จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ด้วยความที่ยอดฝีมือมันเริ่ม <laughs> มัน nerf แรงแล้วนะ ในมุมผมนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะไหวหรือเปล่านะ จึ๊บโอเค ได้อันนี้ ผมอยากให้ไปฝั่งนู้นอะผมไม่อยากผมจะไม่ลงปู่ฝั่งที่ดึงนะ โอเค เหรียญสิบไม่มีเลยครับ ครับ โอเคครับ พอดีพอดีน้องเขาจะมาแลกเหรียญนะ อืบ ลงปูฝั่งนี้นะครับตามด้วยนางฟ้าเนาะ หนึ่งเอ่อ เตาไฟหนึ่งสอง ไป Super Barbarian ฝั่งนี้นะครับเจ๊กด skill ลง King Queen เลยไหม จึ๊บจึ๊บปึ๊บ หมี รถโอเค ระเบิดหนึ่ง แล้วเขาดึงอะไรเราไปน่ะ ฮะ จริงดิ เวรกรรม เหมือนจะดึงอะไรนะ ไอ้ฝึกไอ้คุณปู่ฝึกหัดหรือเปล่า เหมือนจะใช่เลยนะ กด skill King นะครับผม ผมม่วงนี้เนาะลงเตาไฟสองนะครับหนึ่งสอง ปีศาจลงตรงนี้ละกัน โอเค ผมยังไม่ได้โยนเลยนะ อ่ะลองหนตรงนี้แล้วกัน โยนนะครับ เขย่าหนึ่งเขย่าสองตรงนี้เลย เตาไฟไปอีกหนึ่งนะ โอเคผมคิดว่าผมไหวละเดี๋ยวผมถมน้ำม่วงลงตรงนี้เลยนะครับ มีควีนแบบ เดือดเดือดเลยนะ กด skill queen เลยนะครับ ตอนนี้ปัญหาคือเวลานะ จริงๆมันไปได้หมดแล้วนะ เหลือเวลาอย่างเดียวเลย เวลาเวลาตรงนี้ อ่ะหนึ่งสอง วิสาดไป โอเค ได้อยู่ไหมได้สิ น่าจะได้อยู่นะเตาไฟเหลืออยู่นะครับ ลองหนตรงนี้ เพื่อ โอ้โห ต้องมาลองหนเพื่อเก็บอันนี้นะ โอเค ได้แล้ว เพื่อไม่ให้มันเสียเวลาเดินกลับไปนะครับ เรียบร้อยบ้านหลังนี้ผมก็ได้สามดาวนะ เอ้ย ไม้แรกของซีซั่นนี้เปิดสวยนะครับ ถ้าสายนี้ยังไหวอยู่นะ ผมคิดว่าลีกนี้ถ้ายังไหวอยู่ ไปอีกลีกหนึ่งก็อาจจะพอได้อยู่นะ พออาจจะพอไหวอยู่ โอเค สลับตัวนะครับ ขอทหาร เรามาดูกันว่าเราจะขึ้นไปตำนานได้หรือเปล่านะ ซึบ โกโก้นะครับ เรามาเปลี่ยนอันนี้ก่อนฟึบ ว้าว บ้านหลังนี้หนักจัดเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆแล้วลงเจ๊ลงตัดตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าผมต้องโยนเข้าไปตรง บ้านช่าง บ้านช่างตรงนี้นะครับ เราก็จะน่าจะได้เกือบทุกอย่างนะ ลองหนนี้ปึ๊บ เราก็จะได้อินโฟโนเส้นเดียวได้เสามรณะนะครับ ที่ผมคิดไว้นะ ไม่ได้ไม่ได้ อย่าทีอย่าตีบ้านช่างนี้ทิ้งนะ ตีทิ้งเหนื่อยแน่นอน เดี๋ยวผมรอก่อน ปู่ลงฝั่งนี้ ลองหนตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง ปู่โยนเขย่าหนึ่งเขย่าสอง อ้าวไม่ได้ ไม่ได้เหรอเนี่ย โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ Super Barbarian เจ๊กด skill เอ้ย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  หนึ่งสองนี้ นักล่าค่าหัวนะครับ ได้อยู่ จึ๊บจึ๊บไปคิงหนึ่งสองระเบิดปึ๊บ ลดนะครับ ผมคิดว่าผมต้องเสีย skill ไวแน่เลยคิง ผมจะเขย่าชั้นนี้ไปเลยนะ นั่นไง ผมว่าแล้วผมต้องเสีย skill ไวนะ หนึ่งสอง เตาไฟไปอีกหนึ่งสองนะครับ วิสาตัดตรงนี้แล้วกัน โอเค ตัดตรงนี้อีกหนึ่งนะครับ วิสา ปึ๊บ ปู่ยังไหวนะแต่ปัญหาคือ queen เราออกไปไหนเนี่ย ยาพิษลงตรงนี้นะครับ หักกลับได้ไหม ได้ไหม โอเค สวย queen ติดกำแพงอ่ะเนี่ยอะไรกับนี้อ่ะอ่ะ นักล่าค่าหัวใบตัวที่หนึ่งนะครับ โอเค queen เรามาละ ผมจะกด skill queen แล้วโถมน้ำม่วงมาเลยนะ เพราะว่าปู่เรามันก็จะใกล้ตรงนี้แล้วเนาะ เตาไฟสู้ๆเตาไฟสู้ตายอ่ะ ตรงนี้เราจะลงอะไรดี ลงนักล่าค่าหัวตรงนี้ละกัน โอเคครับเรียบร้อยฮะ อ๋อโอเคยังมีนางฟ้าอยู่ หิวปู่ไว้หิวปู่ไว้ หิวปู่ไว้ โอเคเรียบร้อยครับบ้านหลังนี้ก็ได้สามดาวนะ สามดาวแบบเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย สามสามก็เหนื่อยแล้วนะครับตำนานไม่อยากสืบนะ น่าจะเหนื่อยกว่านี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูบ้านหลังถัดมากันนะ อืบ อ่ะ ดูกันนะครับ โอเคไป บ้านหลังนี้ ต่อนะ ตีครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ ครั้งที่สองเนาะ ว้าว ต้องโยนไปเสามรณะล่ะ ไม่โยนไปเสามรณะก็โยนไปตรงที่ดึงก็ได้นะ โยนตรงไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวตัดตรงนี้ก่อนเลย เตรียมล่องหนนะปึ๊บล่องหนตรงนี้ โอเค ผมคิดว่าผมจะโยนตรงที่ดึงนะ ล่องหนตรงนี้ปึ๊บ โอเคสวยอยู่ เคลียร์ตรงนี้ก็จบแล้วนะ อินโฟโนหลายเส้นตรงนี้ผมก็ไปละปั๊บ ผมคิดว่าผมจะล่องหนตรงนี้หนึ่งตรงนี้สอง กูลงตรงนี้ โยน เขย่าหนึ่งเขย่าสองลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ กลายเป็นไม่ได้มอนต้าอีกแล้วเออไม่ได้ไอเสามอนต้าอีกแล้วนะ อะไรกันเนี่ย หนึ่งสองไป ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะมันไม่ได้ไปแล้วนะให้ทำยังไงนะครับ ผมคิดว่าผมต้องเสีย skill king ไวผมเขย่าหลังไปเลย ตามนั้น ซึบซึบ king ปึ๊บ ลด queen โอเค ได้เตาไฟไปอีกหนึ่งครับ หนีหนึ่งสอง สวย นั่นไงเห็นป่ะผมบอกแล้วผมต้องเสีย skill king ไว กด skill king ไปเลยนะ ไหนไหนกับไหนไหนแล้วนะ ต่อไฟต่อไปอีกหนึ่งนะครับ ผมเอาวิสาดลงตรงนี้แล้วกัน อะไรกับนี้ถมน้ำม่วงลงนี้ โอเค ปู ปูมาเฉยนะ อะไรกับเนี่ยปู อือหือ ปูมาแบบนี้เหนื่อยนะครับ หนึ่งสองเตาไฟตรงนี้ นั่นไงผมว่าแล้วผมต้องเหนื่อยอ่ะ ปูมันดันมารวมนะโอ้ไม้นี้แหกเลยนะครับ ไอ้ไม่ดีเลยไม่ดีคือสายเตาไฟมันไม่ดีอย่างตรงนี้แหละครับตรงที่เตาไฟมันชอบไปตัดรอบนอกเนาะ พอตัดรอบนอกอ่ะคราวนี้ปู่มันก็จะเดินเข้ามารวมในตลอดเลยนะเท่าที่ผมสังเกตนะ กลายเป็นไม้นี้เราพลาดแล้วนะครับอืมพลาดตั้งแต่เปิดซีซั่นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ แปลว่าผมต้องหาวิธีเล่นเตาไฟใหม่นะหรือไม่ผมอาจจะต้องไม่เล่นเตาไฟนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นลาลูนเหมือนเดิมไหมเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นลาลูนเหมือนเดิมนะครับ เตาไฟมันจะ work หรือเปล่าเนี่ยจริงๆมันก็ work ดีนะเตาไฟ แต่สงสัยอาจจะต้องกลับมาใช้ลาลูนนะครับ ลองดูเนาะว่ามัน work หรือเปล่านะลาลูน คือเตาไฟมันดีตรงที่มันทำให้ปู่เราเดินสบายนะ จึ๊บ โอเคเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเลยนะ หรือผมจะลองเล่นเตาไฟแล้วหาวิธีเดินใหม่ดูนะครับอ่ะแบบนั้นดีกว่าเนาะ เพราะว่าเตาไฟมันช่วย support ปู่ดีนะถ้าเราเล่นลาลูนมันจะไม่มีตัว support ปู่นะปู่มันจะเดินเหนื่อยกว่าเดิมนะ ในมุมผม อ่ะ ลองดูเหลี่ยมกันนะว่าเราจะยังไงดี ตึ๊บๆต้องหาเหลี่ยมดีๆนะครับ โอเคบ้านหลังนี้ผมใช้เจ๊ลงตรงนี้ ใช้เจ๊ลงตรงนี้ไม่ดีนี่หว่า โอ้ยโดนดึงอีก อืม เอาปู่ลงฝั่งนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะ โอ้อะไรเนี่ยไม้นี้เหมือนพร้อมแหก เจ๊ก็ตายนะ ปู่ก็โยนไม่ได้ เฮ้ยเหนื่อยเลย ลองหนปู หายเรียบร้อย เรียบร้อย เอ้ย อะไรกับนี้ อ้าวรถไปเราไปนะครับ ไม้นี้พลาดอ่ะพลาดเองเลยนะ พลาดแบบไม่น่าพลาดนะครับ อ่ะเขย่าตรงนี้ก่อนหนึ่ง เขย่าข้างหลังเพื่อไปนะครับหนึ่ง หนีไป เตาไปนะครับ ระเบิดหนึ่ง ยาพิษ skill king สวยนะครับ เตาตรงนี้ วิสาด โอเคได้บ้าน ทีมผมยังอยู่ ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นเปอร์เซ็นต์สูงๆกันนะ เป็น Queen Walk แล้วนะครับตอนนี้ บ้าบออย่างเชียว พลาดไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะ walk ยังไง ผมน้ำม่วงก่อนปึ๊บให้ queen มัน walk สบายๆกันนะครับ โอเค มาดูตรงนี้ ตรงนี้ ผมจะยังไม่กด ulti ของ queen นะครับ รอเดินไปสักหน่อยเนาะ คือจริงๆไม้เนี้ยมันน่าจะพลาดแล้วเนาะพลาดแล้วล่ะ ยังไงก็พลาดแล้วนะ จึ๊บ โอเค ต้องอย่างนั้น กด ulti ไปเลยนะ หนึ่งสองสามไป เรียบร้อย โอ้จริงๆก็สวยอยู่นะเนี่ย ปึ๊บไม่ทันแล้วโอ้โหเสียดายจังเลยแต่ที่จะมาเก็บตรงนี้ต่อนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ แหกซะละ ไม่น่าเลยนะเจ๊พลาดนะครับเจ๊พลาดทุกอย่างจบเลยนะ โอเค ไปอีกหนึ่งไม้ใช่ไหม <laughs> อะไรแบบนี้อ่ะ ขอทหารกันนะครับ กลายเป็นพลาดสองไม้ติดเลยนะเฮ้ยเริ่มตียากแล้วอ่ะหรือว่าเราต้องไปเล่นล่างไม้กันเนี่ยฮะ โอเคครับ ไป ไม้สุดท้ายของตัวนี้นะเรามาดูกันว่าหกไม้เราจะพลาดกี่ไม้นะครับ บ้านหลังนี้ เอาเจ๊ตัดฝั่งนี้นะครับ โอ้เจ๊ผมน่าจะออกนอกแน่เลย ผมลืมดูว่ามันมีป้อมวิสาตรงเนี้ย โอเคแต่ออกนอกเราก็โยนเข้าในได้อยู่ดีนะประมาณนั้นแล้วกัน ปุ๊บโอเค ได้อะไรมั่ง ดูแล้วไม่ได้เลยเลยนะ ไปดีกว่า หนึ่งสองตรงนี้นะครับ ปูโยนเขย่า นางฟ้า เตาไฟ เตาไฟสองอัน แล้วเราก็เอา super barbarian เจ๊กด skill golem ปึ๊บ king queen หมีสอง รถ ธนู โอเค เปิดจอใหญ่ๆก่อน เขย่าตรงนี้หนึ่ง เขย่าตรงนี้หนึ่งนะ หนีไปอีกสองนะครับ นักล่าข้างหัวไป ผมน้ำม่วง ยาพิษ เตาไปสอง โอเค queen ผมอยู่ไหนเนี่ย queen ผมอยู่นี่เลยนะ queen เดินอะไรของ queen เนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ วิสาดลงนี้ ตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าน้ำม่วงผมจะช่วยตรงไหนดีนะ อืม ปัญหาคือหมีนี่แหละ หมีมันโดนยิงตายไวไปหน่อยนะ ทำให้ queen มันไม่ได้มีการ support อะไรขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่าผมต้องลง น้ำม่วงให้ปวด แล้วมาลงตรงนี้ดีหรือเปล่าไม่รู้นะ กด skill queen ดีกว่านะครับ โอเค รีบเก็บไอ้นี่ดีกว่านะ ป้อมมหาปลัย สวย รึบ รึบ เรียบร้อยบ้านหลังนี้สามแล้วมั้ง ต้องสามแล้วไหม โอเค สวยนะครับ เรียบร้อยนะผม จบแบบสวยงามพลาดไปหนึ่งไม้นะ <laughs> ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งกันนะ เฮ้ย เหนื่อยจริงว่ะ เหนื่อยว่ะ ไม่รู้ว่าขึ้นตำนานจะเหนื่อยขนาดไหนนะครับ แต่ตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วนะ ตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ตำนานเพิ่มมาอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อาจจะเหนื่อยเพิ่มมาอีกนะ ไป ไม้สุดท้ายของวิดีโอนี้กันครับ จะตีได้สามพลาดสามไหมเนี่ย อย่าขนาดนั้นเลยนะ ให้ผมได้โหดบ้างนะ ปึ๊บ ลองหนตรงนี้นะครับ โอเค ที่ผมเล็งไว้คือ โยนลงเสามรณะ แต่ดูทรงแล้วไม่ได้แน่เลย โอ้โห อย่าว่าแต่ไม่ได้เลย โอ้โห ยังไงดีเนี่ย ไอ้ หนึ่งสองไป ยาพิษนะครับ เดี๋ยวผมต้องคำนวณก่อนนะ ถ้าจะโยนลงเสามรณะใช่ป่ะ เราต้องเคลียร์ป้อมธนู ป้อมพุ อ่ะเคลียร์ธนูกับพุก็น่าจะโยนได้แล้วนะหนึ่งสองอ่ะ ได้ได้ขอแค่เคลียร์ธนูกับพุให้ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราลงตัวไม่ได้นี่ดิ หรือเราจะลงเลยดิอ่ะ จึบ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 หนีไปหนีไปลด ระเบิดหนึ่ง ระเบิดตัวที่สอง ปึ๊บปึ๊บ โยนโอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ย กด skill คิง เขย่าหนึ่งเขย่าสองเอาตรงนี้สามไปเลย โอ้เซ็งเลยเซ็ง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  กด skill แล้วมีโอกาสไม่ได้ โอ้มีโอกาสได้ดาวเดียวด้วย ลองดูก่อนนะ สองดาว เปอร์เซ็นต์น้อยๆหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ อือหือ โอเค โอ้มีโอกาสดาวเดียวด้วยนะ จริง เรียบร้อย หนึ่งดาว โอ้โห จบอะไรครับเนี่ย ตียากจริงนะสงสัยผมต้องเปลี่ยนสายเล่นมา คือเจ๊แป๊บเดียวหายเลยนะครับพอเจ๊หายคราวนี้ damage มันไม่มีตัวตัดทางนะเห็นป่ะ ปืนผมออกนอกเลยอ่ะเพราะไม่มีตัวตัดทางนะครับ ปู่ก็เล่นยากอีกนะเพราะปู่มันต้องโถมเพื่อไปโยนนะ ถ้ามันมีเจ๊ตัดทางให้เยอะๆครับปู่มันจะไม่ต้องโถมเพื่อไปโยนนะกลายเป็นผมปิดได้หนึ่งดาวนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบวิดีโอประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามมันไปเรื่อยๆเนาะยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำ คอนเทนต์เพิ่มเติมนะกับสมาชิกนะครับตอนนี้ผมเปิดสมาชิกได้แล้วเนาะเดี๋ยวอาจจะมีคอนเทนต์เพิ่มเติมสำหรับสมาชิกนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูไลฟ์สดก็ตามลิงก์ด้านล่างนะสำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันครับพบกันวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ